พัสดุของจากไทยมาถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ สภาพโดนเปิดค่ะ โดนเปิดนะคะ แต่ว่า กล่องก็ยังโอเคค่ะ อันนี้เป็นไปรษณีย์ไทยนะคะ ไปรษณีย์ไทยกล่องนี้15โลนะคะ15กิโล ราคาส่งอยู่ที่ 3,980 บาทนะคะ อันนี้ส่งเป็นรอบที่2นะคะ รอบแรกมีของที่แบบขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะ ของตีกลับ อันนี้ก็ต้องมาส่งใหม่อีกเป็นรอบ2นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดดูว่ามีอะไรมั่งข้างในนะคะ สภาพกล่องก็โอเคค่ะ สภาพกล่องโอเค ไปรษณีย์ไทย ข้างในโอเคค่ะ ไม่โดนรื้อนะคะ ไม่โดนรื้อโดนกรีดค่ะ ไม่โดนรื้อโดนกรีด อันนี้ก็เม็ดผักผ่านค่ะ เม็ดผัก เม็ดบวบ เม็ดบวบผ่าน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นพริกแกงใต้นะคะ พริกแกงใต้ อันนี้ก็ซีนเป็นก้อน เดี๋ยวต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นก่อน คนอ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ หอมเจียวสูตรอุบลค่ะ อันนี้ผ่าน อันนี้เป็นอะไร พริกแกง น้ำพริกเผา เดี๋ยวมาลื้อดูนะคะ15กิโลค่ะ ของไม่โดนกรีดนะคะ ผ่านทุกอย่างค่ะ ผ่านทุกอย่าง ผ่านทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกันว่าน้องติ๋มส่งของมาจากเมืองไทยอะค่ะ ของไปรษณีย์นะคะ ขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องครั้งแรกที่ส่งอะพอดีว่ามีสเปรย์ค่ะ เป็นสเปรย์อะ ก็ของเขาตีกลับก็เลยช้าหน่อยค่ะ อันนี้ส่งมาเป็นรอบสองนะคะ เขาเอาสเปรย์ออก เขาจะเขียนเอาไว้นี่นะคะ เขาจะเขียนเอาไว้ว่า สเปรย์ตัดออกเนี่ยค่ะ ก็เลยของก็เลยล่าช้านิดนึงนะคะ ของช้านิดนึง เดี๋ยวติ๋มจะมาดู ที่สั่งว่ามีอะไรผ่านได้มั่ง นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะ รู้ว่ามีอะไรผ่าน อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักนะคะ เม็ดผักนี่ก็ผ่าน เม็ดผักผ่าน อันนี้สั่งเขาแพงค่ะ ก็เลยให้น้องซื้อมาให้ 15กิโลนะคะ 15กิโล 15กิโลเป็นก็ค่าส่งก็อยู่ตีเป็น 4,000 นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีบวบ ถั่วฝักยาว แล้วก็บวบเหลี่ยม อันนี้เป็นคะน้านะคะ คะน้าฮ่องกง แล้วว่าเห็นเขาบอกว่าเม็ดผักเข้าประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ ติ๋มก็เลยว่าอยากจะลองดู นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นนี่นะคะที่ติ๋มเคยทำอยู่บ่อยๆอะค่ะ เพราะว่าติ๋มไม่แน่ใจว่าติ๋มจะได้กลับไทยอีกไหม ก็เลยให้น้องส่งมาให้ 15 กิโลเลย ก็จะเป็นแคบหมู นี่น้องส่งมาตั้งแต่วันที่1นะคะ พอที่1เสร็จแล้ว มีสเปรย์ของตีกลับไปอีก ของตีกลับไปอีกก็ร่วมแล้วก็ประมาณ ของนี้21 วันค่ะ 21 วัน อันนี้ก็จะเป็นแคบหมู มีแคบหมู นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกเผา ส่วนนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ ครีมที่ หลานสาวทำธุรกิจอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นครีมนะคะ ครีมนี่ผ่านนะคะ อันนี้สงสัยเขาจะแกะดูค่ะ เขาจะแกะข้างในดู เพราะรู้สึกจะโดนเปิด แกะดู เนี่ยค่ะ ตัวนี้โดนแกะดู ครีมตัวเนี้ย ก็จะมีแป้ง ผงพะโล้ โอ้ อันนี้คืออะไร โอ้น้ำพริก อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ พี่สาวให้ อันนี้เป็นของอุบลค่ะ อันนี้ของอุบล กุนเชียงนะคะ กุนเชียง กุนเชียงพี่สาวทำมาให้ ไม่ได้ทอดนะคะ ไม่ได้ทอดแต่เอามาต้ม ต้มให้สุก ต้มให้สุก นี่เป็นกุนเชียงค่ะ <laughs> อันนี้แคบหมู แคบหมูนี่โดนแกะ สงสัยโดนแกะดู โดนแกะดูนะคะ แคบหมู แคบหมูโดนแกะ โดนแกะ แล้วก็เอาถุงไหนเนาะโดนแกะ อันนี้โดนแกะ สงสัยถุงเนี้ยค่ะ ตรงนี้เขาคงแกะออกดูว่า คืออะไร เนี่ยค่ะ แคบหมู โอ้ อันนี้น้องชาย ปั่น น้องชายปั่นกระชายมาให้ด้วยค่ะ ปั่นกระชายมาให้เหมือนก้อน ทำเหมือนก้อนยาเสพติดเลย เป็นก้อนขาวๆอย่างเงี้ย เลยยังนึกว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไม่รู้เลยค่ะ แต่ก็ดีโชคดีนะคะ ผ่านทุกอย่างค่ะ ผ่านทุกอย่างนะคะ ของที่สั่งน้องผ่านทุกอย่าง ตัวนี้เป็นครีมเซตนี้ที่หลานสเปรย์ไม่ผ่าน อันนี้เป็นเซตนี้ที่หลานสาวเขาทำธุรกิจอยู่นะคะ ตัวเนี้ย ครีมตัวเนี้ยค่ะ ทำธุรกิจอยู่ ทานทุก อันนี้จะพามาดูกันชัดๆนะคะ ว่าของที่ส่งมาให้นี่มีอะไรมั่ง เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เม็ดผักนะคะ เม็ดผัก มีบวบ บวบทางบวบหอม บวบเหลี่ยม ยอดคะน้า ถั่วฝักยาว อันนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ ครีมที่หลานสาวทำธุรกิจอยู่ค่ะ เขาจะเป็นเซตนี้ยังคะ เป็นเซตนี้ค่ะ เซตนี้ สเปรย์ไม่ได้นะคะ สเปรย์ขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะ นะคะ ส่งมาครีมผ่านนะคะ ครีมผ่าน น้ำพริก อันนี้เป็นน้ำพริกพี่สาว พี่สาวซื้อมาให้ค่ะ พี่สาวกับน้องชายนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผงก๋วยเตี๋ยว ของโปรด อันนี้ก็จะเป็นครีมของลูกสาวนะคะ แป้งเย็น แป้งเย็นได้มาขวดเดียว ได้มากระป๋องเดียว อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำพริก อันนี้เราไม่ได้เปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะคะ ไม่ได้ค่าอะไร แต่คืออยากจะลองทดลองดูค่ะว่า เขาจะอร่อยจริงไหม อร่อยจริงไหม ก็เลยลองให้น้องส่งมาให้นะคะ ผ่านค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกป่นค่ะ พริกป่น จะมีผงคนอนะคะ ผงคนอ อันนี้เป็นกุนเชียง กุนเชียงค่ะ กุนเชียง อันนี้พี่สาวทำมาให้นะคะ 21 วันนี้ยังใช้ได้อยู่เลยค่ะ กุนเชียง 21 วัน ก็จะเป็นหมูยอค่ะ หมูยออุบลนะคะ พี่สาวต้มมาให้ค่ะ อันนี้เป็นหมูยออุบลพี่สาวต้มมาให้ ก็จะเป็นมีพริกแกง พริกแกงนะคะ พริกแกงใต้ แล้วก็มีกระชาย พริกแกงส้ม อันนี้น้องห่อให้ก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริก พริกผัดของอุบลนะคะ หอมเจียว หอมเจียวขึ้นเครื่องมาเลยนะคะ ก็จะเป็นแคบหมู ในตามส่วนนี้นะคะ 15 กิโลนะคะ 15 กิโลค่าส่งก็อยู่ตีไป 4,000 นะคะ ได้เท่านี้นะคะ